สวัสดีค่ะ สวัสดีวันนี้จะพาเพื่อนๆนะคะ มาเดินชมสวนด้วยกันนะคะ ใครอยากพูดคุยอะไรนะคะ เกี่ยวกับการทำสวนนะคะ คลิปนี้มาคุยกันได้เลยนะคะ พี่นางก็ทำสวนประมาณไม่ถึงงานนะคะ ก็ปลูกพยายามที่จะปลูกเป็นแถวเป็นแนวเพื่อให้ดูแลง่าย แล้วก็สะดวกในการเดินไปเดินมาอีกอย่างก็ทำให้สบายหูสบายตาด้วยนะคะ ไม่อยากให้มันรกเกินไปนะคะ คือพี่นางเนี่ยจะเป็นคนชอบปลูกไม้ประดับนะคะ พอมาทำสวนผักเนี่ย ก็จะพยายามทำอะไรที่มันแบบสวยๆประดับได้ด้วย นอกคือพี่นางมองข้ามคำว่าอาหารไปแล้วอะค่ะ คือมองข้ามคำว่ากินได้ไปแล้ว ก็คือมันต้องสร้างบรรยากาศร่มรื่นนะคะ ใช้ของที่มีประโยชน์นะคะ ปลอดสารสร้างสภาพแวดล้อมที่ดี ไม่สร้างมลพิษนะคะ เป็นที่นั่งพักผ่อนชิลๆได้นะคะ อย่างอันนี้ก็เป็นกะละมังเก่าที่แตกแล้วนะคะ บางส่วนเนาะ พี่นางก็เอามาเจาะแล้วก็ปลูกผักโขมนะคะ ส่วนถุงที่ใช้พวกนี้นะคะ พี่นางใช้ถุงแสนดีนะคะ ราคาไม่แพงกิโลละ สองร้อยกว่าบาทนะคะ ได้หลายถุงเนาะ ใช้งานมา สาม สี่ ห้า ปีละ คือพี่นางทยอยซื้อนะ นี่ก็มาปลูกใช้นานแล้วก็ได้ทนมากนะคะ นี่อันนี้พริกนะคะก็เป็นดอกแล้ว แล้วก็พริกพี่นางก็เจอปัญหาเหมือนกันเนี่ย สี่ห้าต้นเนี่ยก็จะเริ่มใบหงิกใบงอนะคะ สูตรพี่นางใช้ก็จะคือจะใช้ยาพารานะคะ ละลายในน้ำแล้วก็ผสมน้ำขี้เถ้า น้ำหมักพวกนี้นะคะ ฉีดเลยค่ะ ก็จะดีขึ้นนะคะ ลองดูนะ ลองดูเนี่ย อันนี้ใบหยิก แต่ก่อนโอ้โหแบบหยองเลยค่ะ หยิกมาเยอะเลยนะคะ ก็พี่นางเนี่ยก็ฉีดเรื่อยๆนะคะ ต้นไหนไม่เป็นพี่นางก็ฉีดฉีดกันไว้ คือเห็นต้นหนึ่งเป็นแล้วก็จะฉีดทั้งหมดเลยนะคะ การทำสวนก็อย่างเงี้ยค่ะ นี่ มันก็จะเจอปัญหาหลายๆอย่างเนาะ พี่นางก็ด้วยพื้นที่เราน้อยค่ะ ก็จะปลูกหลายๆอย่างในถุงเดียวกัน ถ้าถุงใหญ่นะ ถุงเล็กอาจจะปลูกได้แค่ผักอย่างเดียว ถ้าถุงใหญ่เนี่ยก็จะพยายามแซมๆนะคะ อันนี้พริกแดง คือยังไม่ได้เก็บสักทีนะคะ ว่าจะเก็บก็ ไม่ได้เก็บสักทีนะ นี่ อันนี้ถ้าใครดูคลิปวันก่อน พี่นางก็จะเพิ่งเปลี่ยนถุงไป แต่ก่อนพริกเนี่ยปลูกในถุงดำนะคะ แล้วต้นจะเซๆ พี่นางก็หาหลักหาไม้เนี่ยมาค้ำมันไว้นะคะ นี่โซนนี้ก็จะเป็นโซนด้านหลังบ้านนะคะ อันนี้เป็นถนนนะคะ ตรงเนี้ย ตรงที่เห็นเนี่ยเป็นถนน พี่นางก็เอาพวกเนี่ยตะกร้าเอาถุงพวกพริกมะเขือมาวาง คือนานๆทีเราจะขนของขนข้าวมาทีค่ะ ก็เลยเอามาวางได้ เดี๋ยวปีหนึ่งครั้งสองครั้งค่ะ แล้วก็ขยับ ขยับออกด้านข้าง แล้วก็ขนของเข้ามาเก็บอย่างเงี้ย ก็สะดวกนะคะ อันนี้จะเป็นตะกร้านะคะ อันนี้พี่นางก็จะปลูกผักชี ผักหอมสะระแหน่ผักบุ้งอะไรไปเรื่อยนะคะ ปลูกกิน อ่า อันไหนที่พี่นางถอนหมดก็จะตากดินไว้อย่างเงี้ยค่ะ แล้วก็ผสมดินใหม่มาปลูก อันนี้คือหว่านเมล็ดเรียบร้อยแล้วนะคะ หว่านผักชีกับผักบุ้งเนาะ ก็คือพยายามจะให้มันมีหลายรุ่นนะคะ รุ่นไหนโตนะคะ ก็จะเพาะตะกร้าใหม่ขึ้นมานะคะ อันนี้ผักชี อันนี้โหปลูกนานมากจนโตนะคะ ดูนี่ จนจะออกดอกแล้วนะคะ เนี่ยค่ะ คือครอบครัวเราอยู่กัน สามสี่ คนนะคะ ปลูกในตะกร้าอะไรแค่เนี้ยก็พอกินค่ะ ไม่ต้องปลูกเยอะนะคะ แต่พี่นางเน้นปลูกหลายๆอย่างนะคะ อย่างละนิดละหน่อย แต่หลายๆอย่าง เราจะได้กินผักที่หลากหลาย แล้วก็ผักแต่ละชนิดเนี่ย มันก็จะทำกับข้าวแต่ละอย่างอร่อยนะคะ ไม่เหมือนกันเนาะ อันนี้ใส่อ่อมนะ อันนี้ต้องกินสดนะ อันนี้เอาไว้ผัดนะ อะไรอย่างเงี้ยนะคะ อันนี้เป็นกะหล่ำปีนะคะ เหลืออยู่สามต้นนะคะ ตามรั้วรอบขอบชิดนี้พี่นางจะปลูกหมดเลยนะคะ ข่าตะไคร้ว่างไม่ได้นะคะ พื้นที่เนี่ยว่างไม่ได้ พี่นางเอาผักลงหมดนะคะ ด้วยความที่พื้นที่ด้านหลังน่ะ มันไม่ใช่พื้นที่โล่งๆเนาะ พี่นางจะปลูกพวกไม้ผลอยู่นะคะ แล้วก็เอาผักไปแซมๆ ก็เลยจำเป็นต้องใส่ถุงใส่ตะกร้าแบบนี้ละค่ะ ไอ้ที่เป็นขวดๆนี้ก็คือจุลินทรีย์สังเคราะห์แสงนะคะ พี่นางเตรียมไว้ว่าจะ จะขยายเนาะ โซนด้านนี้ที่เป็นชั้นๆเนี่ย พี่นางปลูกพวก อ่า อันนี้เป็นกวางตุ้งฮ่องเต้ แล้วก็อันนี้ด้านล่างแถบเนี่ยค่ะ อันนี้เป็นกวางตุ้งฮ่องเต้ อันนี้คือเพิ่งตัด ตัดไปกินแล้วก็ปลูกต้นกล้าใหม่ อันนี้เป็นมินิบล็อกฉ่อยนะคะ เดี๋ยวคอยดูอันนี้เพิ่งปลูกครั้งแรกเหมือนกัน เดี๋ยวดูว่าโตขึ้นเขาจะเป็นยังไงนะคะ มินิบล็อกฉ่อย นี่ อันนี้ก็เป็นผักขมเขียว ผักขมแดงค่ะ ปลูกให้มันมีหลายๆรุ่นนะคะ ตะกร้าหนึ่งถอนก็เหลืออีกตะกร้าหนึ่ง แล้วก็อันตะกร้าไหนถอนก็หว่านใหม่เนี่ยค่ะ อันนี้เพิ่งหว่านเมื่อวานเอง นี่ นี่โซนทางนี้ก็จะเป็นผักถุงเล็กๆก็จะปลูกถุงละต้นนะคะ อันนี้เป็นสลัด mini cos นะคะ พี่นางตัดหมดเรียบร้อยแล้ว อันนี้คืออร่อยมาก mini cos นะคะ กรอบนะคะ กินกับส้มตำ กินน้ำพริกอะไรเงี้ย กินสดคืออร่อย ส่วนอันถุงใหญ่ด้านบนนี้ก็จะเป็นกระหล่ำดอก พี่นางจะปลูกสองรุ่นนะ รุ่น รุ่นที่อยู่ไกลๆน่ะ จะออกดอกแล้ว รุ่นนี้ก็เพิ่งลงต้นกล้า เราก็ปลูกอย่างละสิบกว่าต้นนะคะ ปลูกให้มันหลายๆรุ่น เราจะได้มีกินตลอดทั้งปีนะคะ โซนนี้ก็จะเป็นกวางตุ้งฮ่องเต้นะคะ ก็จะมีทั้งรุ่นใหญ่และรุ่นเล็ก <laughs> นี่แหละค่ะ มันข้อดีมันอย่างเงี้ย ถึงจะไม่เยอะ แต่ถ้าเราวางแผนดีๆนะคะ ปลูก อ่า สิบห้าต้นนี้รุ่นเล็ก อ่ะ พอโตขึ้นแล้วก็ปลูกอีกสิบห้าต้น อะไรอย่างเงี้ย อันนี้เป็นผักกาดขาวนะคะ ผักกาดขาวที่ใบหยิกๆหยองๆอะค่ะ อันนี้เพิ่งลงได้สองสามวันต้นเขายังไม่ติดนะคะ นี่ พี่นางก็จะทำเป็นระดับชั้นนะ ทำเป็นแถวเป็นแนวอย่างเงี้ยละค่ะ ก็แถวหนึ่งให้ปลูกได้หลายๆอย่างนะคะ ก็ผสมผสานกันไป เดี๋ยวจะพามาดูกระหล่ำดอกค่ะ ติดดอกแล้วนะ นี่ไง นี่ เราเห็นเราก็ชื่นใจ เราดีใจมากเลยนะคะ เนี่ย ปลูกกระหล่ำดอกได้เนี่ย คือดีใจสุดๆ <laughs> นี่ค่ะ นี่กำลังเริ่มกระจุ๋มกระจิ๋มขึ้นมานะคะ บางอันก็ดอกใหญ่แล้วนะคะ นี่ นี่ สวยงามมากเลยค่ะ เวลาเราเห็นผลผลิตที่เราทำ มันรู้สึกปลื้มใจยังไงบอกไม่ถูกนะคะ มันมีความสุข ข้อดีของการปลูกอย่างละนิดละหน่อยนะคะ ก็คือพอกินแล้วก็ดูแลง่ายนะคะ ต้นไหนเป็นเพลี้ยเป็นแมลงเราก็จะมองเห็นแล้วก็จะแก้ไขได้ทัน มันก็จะไม่ลุกลามนะ โซนนี้เป็นหน่อไม้ฝรั่ง เดี๋ยวพี่นางก็จะสั่งๆละ อันนี้ดอกนะคะ ใครไม่เคยเห็นดอก เดี๋ยวจะพาดูเมล็ด นี่ดูผลนั่น นี่นะคะ หน่อไม้ฝรั่งนี่ผลแบบนี้เก็บ มันจะขยายได้สองแบบนะคะ ก็คือใช้เมล็ดตรงนี้แล้วก็ขุดเง่านะ เง่านะขยายได้ดีกว่า โตเร็วกว่านะคะ เมล็ดใช้เวลานานเนาะ นี่กระถางพวกนี้นะคะ พี่นางเอาเง่ามาปลูกตอนแรกคิดว่ามันจะไม่เกิดแล้ว ก็เลยหว่านพวกเมล็ดผักนะคะ สรุปว่ามันเกิดนะคะ แต่ผักนี่คือเต็มตะกร้าแล้วค่ะ <laughs> นี่นะคะ ก็เลยให้ปล่อยให้อยู่ด้วยกันไปเลยนะคะ อันนี้เป็นโซนมะเขือพี่นางทำสาวนะคะ มันแก่แล้วก็เลยตัดนะคะ ให้มันงอกมาใหม่เนาะ อันนี้ นี่นะคะ ก็ปลูกนี่ค่ะอย่างละไม่เยอะ อันนี้ก็เป็นมะเขืออีกรุ่นหนึ่ง คือพี่นางซื้อต้นกล้ามี อันนี้ข้าวโพดนะคะ มีมะเขือยาว มะเขือม่วง มะเขือ มะเขือคางกบ มะเขือเจ้าพระยา คือไม่รู้ว่าอันไหนคือมะเขืออันไหนนะคะ <laughs> คือตอนเอามาคือซื้อมาอย่างละสิบยี่สิบต้นอย่างเงี้ยค่ะ พอถือมาน่ะ มันรวมๆกัน แต่ไม่รู้ว่าอันไหนลงตรงไหน ต้องรอตอนออกผลค่ะ ถึงจะรู้ อันนี้พี่นางจะปลูกนะคะ แถวหนึ่งนี่คือมีไม่ต่ำกว่าห้าอย่างนะ โซนต้นใหญ่นี่ก็คือน้อยหน่านะคะ ออกผลแล้วได้กินแล้วนะคะ ปลูกสลับกับผักหวานป่า แล้วก็ชะอมนะคะ ตรงนี้ว่างก็หยอดเมล็ดข้าวโพดข้าวเหนียวค่ะ นี่ นี่ค่ะ นี่ อันนี้ผักหวานป่านะคะ ต้นไหนมีถุง ต้นไหน อ่า มีต้นไม้พี่นางก็จะเอาถุงเนี่ยค่ะ ไม้เลื้อย มะระขี้นกถั่วพูให้มันขึ้นตามต้นไอ้เนี่ยค่ะ ตามต้นน้อยหน่านะคะ นี่ อันนี้ผักหวานป่านะคะ ผักหวานป่า นี่ค่ะ เนี่ยหยอดไปเรื่อยนะคะ นี่มีโซนด้านล่างด้านบนเนาะ อันนี้ อันนี้ลูกน้อยหน่านะคะ มีลำไยด้วยนะคะ ส่วนตรงถุงที่เห็นผักด้านขวามือนี่คือบล็อกเคอรี่นะคะ ไอ้ที่ดอกเขียวๆนะคะ บล็อกเคอรี่ นี่ค่ะ พี่นางเพาะเองกับมือนะคะ ใช้เมล็ดหยอดเลยค่ะ ส่วนด้านนี้ก็จะเป็นแถวผักหวานป่าเหมือนกันนะคะ แต่ว่าก็จะเป็นส่วนมากแถวนี้ก็จะปลูกหอมนะคะ ด้านซ้ายเนี่ย อันนี้เพิ่งลงไปต้นเขาเพิ่งติดนะคะ นี่ นี่สังเกตว่าแถวหนึ่งเนี่ยพี่นางจะปลูกไม่ต่ำกว่าห้าอย่างเนี่ยนะคะ เยอะมาก มีอะไรบ้าง <laughs> หนึ่งน้อยหน่า สองผักหวาน สามชะอม สี่ข้าวโพด ห้าบรอกโคลี หกต้นหอม เจ็ดผักกาด เอ้ย กะหล่ำดอก แปด แปด มินิคอส เออ เยอะนะคะ ส่วนทางนี้หอม ก็จะปลูกทางด้านล่าง ด้านบน ด้านบนถ้าห้อยได้ก็ห้อยค่ะ เนี่ย เห็นไหม อันนี้ผักหวานป่าเริ่มแทงยอดแล้วนะคะ พี่นางเพิ่งรูดใบไป แล้วก็ตอนนี้เริ่มแทงยอดออกมาแล้วนะคะ ด้านล่างลงลึกๆที่มองไม่เห็นเนี่ย คือกระเจียวขาวนะคะ เดี๋ยวเขาก็จะขึ้นมานะคะ ตอนนี้ยังไม่เห็น อันนี้บวบนะคะ บวบพี่นางจะให้มันขึ้นต้นมะยมเนี่ย ต้นมะยม อันไหนมีต้นไม้ไม่ได้นะคะ พี่นางก็จะพยายามปลูกไม้เลื้อย พวกบวบถั่วพู มะระขี้นกอะไรพวกเนี้ยค่ะ อันนี้เป็น เอ่อ ผักปลัง <laughs> ปลูกหลายอย่างแล้วก็ลืมอย่างละนิดละหน่อยนะคะ สี่ห้าถุง ผักปัง อันนี้เป็นบวบ อันนี้ไม่รู้ว่าบวบหอมหรือบวบเหลี่ยมนะคะ พี่นางปลูกทั้งบวบหอมบวบเหลี่ยม อันนี้พี่นางก็ไม่รู้เนาะ ดูใบไม่เป็นนะ หยอดอย่างเดียว มีเมล็ดหนึ่งคือหยอดอย่างเดียวนะ อันนี้โซนด้านหลังเป็นไงคะ สวยงามสบายตาเนาะ นี่ใครมีที่ไม่เยอะก็ทำแบบนี้ได้นะคะ ได้ทั้งไม้ผล ได้ทั้งผัก ได้ทั้งพวกผักไม้เลื้อยอะไรต่างๆเนี่ย ตรงขอบๆเนี่ย ที่ว่างๆ พี่นางก็หยอดเนี่ย เนี่ยค่ะ ข้าวโพด แล้วก็หว่านผักแป้น เอ้ย ไม่ใช่ผักเสี้ยนนะคะ ผักเสี้ยนไว้ทำผักดอง ผักกาด แซมกันไปหมดค่ะ ทางนี้ก็ข้าวโพดนะคะ เนี่ย หว่านเมล็ดผักเสี้ยน แล้วก็เอาผักกาดมาลงนะคะ ก็คือพื้นที่น้อยๆแต่ปลูกได้เยอะมาก นี่ เอาเป็นไอเดียนะคะ เอาเป็นไอเดีย ไอเนี่ยก็บ่อซีเมนต์เนี่ยพี่นางเลี้ยงกุ้งฝอยหอยขมนะคะ แล้วก็ปลาซิวในบ่อเดียวกัน เดี๋ยวมาดูแถวนี้บ้างนะคะ สะระแหน่พี่นางกำลังจะขยายนะคะ ขยายประมาณ สี่ห้ากระถาง ไอ้พวกเนี้ยเพิ่งเอาลงเมื่อวานนะคะ มันเลยเหี่ยว มันยังไม่ติดเนาะ นี่มาดูโซนนี้กระถางพี่นางปลูกอะไร นี่ ก็จะมีโหระพาใบแมงลัก พวกนี้นะคะ แล้วก็อันนี้ เดี๋ยวนะ คิดไม่ทัน ผักขะแยง ผักขะแยงนะคะ แล้วก็นี่ผักแพรวค่ะ ผักแพรว มีให้ทุกอย่างนะคะ เอาไว้กินกับลาบนะคะ ลาบวัว นี่ อันนี้โซนปลูกกับพื้นในแปลงนะคะ เป็นมะเขือเนาะ มะเขือ มะเขือ นี่ ขอให้มีที่ว่างเถอะค่ะ ทั้งด้านบนด้านล่างนะ อัน อันไหนห้อยได้ก็ห้อยนะคะ อันนี้ต้นหอมเนาะที่ห้อยเมื่อกี้ นี่ อันนี้ก็เป็นแถวผักหวานป่านะคะ ก็แซมด้วยชะอมเนาะ สังเกตว่าปลูกอย่างละไม่เยอะนะคะ อย่างละไม่เยอะ แต่ว่าเน้นหลากหลายอย่าง เนี่ยค่ะ มี อันนี้เป็นข้าวโพดฝักอ่อนนะคะ แปลงพริกนะ แต่ปลูกข้าวโพดฝักอ่อนแซมๆ แล้วก็มันก็จะมีผักโขมบ้านนะคะ ที่เกิดขึ้นเองเนาะ เนี่ยค่ะ ก็คอยดูว่า อันนี้มะเขือเนี่ยก็กำลังติดดอกนะคะ นี่ลองเอาเป็นไอเดียดูนะคะ เผื่อใครมีพื้นที่น้อยๆ นี่ นี่ติดแล้ว นี่มีลูกแล้วค่ะ นี่ อันนี้น่าจะเป็นเจ้าพระยา มะเขือเจ้าพระยาลูกขาวๆเนี่ยนะคะ อันนี้เป็นโซนด้านหลังเนาะ มะละกอพี่นางก็มีอยู่ประมาณ หกเจ็ด ต้นนะคะ ก็พอได้กิน คือหว่านเมล็ดไปค่ะ แล้วแต่มันจะเกิดตรงไหน <laughs> เวลาเรากินสุกนะคะ ก็หว่านไป ข้างหลังพี่นางมีต้นมะนาวนะคะ มะนาวแล้วก็มะกรูดอีกสามต้น ก็กำลังเริ่มออกดอกติดดอกค่ะ ก็มีลูกให้เก็บเรื่อยๆนะคะ นี่จริงๆครอบครัวเราอยู่ไม่เยอะนะคะ ปลูกหลายๆอย่าง แล้วก็อย่างละนิดละหน่อยพอได้กินเนาะ มันเหมือนสวรรค์บนดินเลยนะคะ มันรู้สึกแบบอุดมสมบูรณ์อะ ไม่รู้จะอธิบายยังไง ตรงนี้เป็นคลังอาหารของสวนนะคะ ก็จะมีพวกดินหมักน้ำหมัก เอ่อ ปุ๋ยขี้วัวหมักแกบหมักอยู่ข้างหลังเนี้ยนะคะ นี่พี่นางก็จะเอาไว้ด้านหลังอย่างนี้นะคะ ทำไปเรื่อยๆค่ะ หมักไปเรื่อยๆเนาะ อันนี้ก็จะเป็นโซนบ่อซีเมนต์ด้านหลังไข่ผำนะคะ เขียวๆเนี่ยในบ่อซีเมนต์ไข่ผำ แล้วก็จะปลูกถั่วฝักยาวไว้ด้านข้างนะคะ นี่เห็นไหม พี่นางปลูกอย่างละไม่เยอะนะ แต่เน้นให้มีหลายๆอย่าง พื้นที่น้อยแล้วก็เราดูแลทั่วถึงด้วยค่ะ ไข่ผำเลี้ยงง่าย เขาเป็นพืชชนิดหนึ่งนะคะ ทำอาหารได้หลายอย่างเลย คืออะไรที่ใส่ผักอะค่ะ ไข่ผำทำได้หมด ใส่แกง ใส่อ่อม ใส่ผัด ใส่ยำ ได้หมดเลยค่ะ ใส่ไข่ตุ๋น ไข่เจียวได้หมดเลย นี่ ทำน้ำพริกก็ยังได้ค่ะ อันนี้เป็นบวบพี่นางจะให้ขึ้นค้างด้านบนนะคะ นี่ ให้ดูใกล้ๆ นี่ อันนี้แม่ชอบมากเลยนะคะ ไข่ผำเนี่ย ตักแกงบ่อยมาก ส่วนอันนี้เป็นกระถางต้นไม้เก่านะคะ เป็นไม้ประดับที่พี่นางเคยบอกว่าพี่นางชอบปลูกไม้ประดับ ก็เอามานะคะ มาปลูกต้นหอม อันนี้เพิ่งติดนะคะ เพิ่งติดต้นเขาก็เลยยังไม่ใหญ่ นี่ให้ดูมุมด้านล่างค่ะ เขียวๆสบายตานะคะ ใครเครียดๆนะคะ ก็มาดูคลิปนี้พี่นางนะ จะรู้สึกสดชื่นสบายตาขึ้นมาทันทีนะคะ มันเป็นโลกอีกใบหนึ่งนะคะ พี่นางก็ตั้งชื่อสวนว่าโลกใบที่สอง หรือบางทีก็เรียกกันเล่นว่าดาวอังคารนะคะ ถ้าพี่นางบอกว่ามาดาวอังคารนี่ก็คือมาสวนนี่แหละค่ะ นี่ด้านบนมีต้นขี้เหล็ก มีต้นมะม่วงนะคะ ผลไม้พี่นางก็มีกินนะคะ มีมะม่วงนะคะ มะละกอ มีน้อยหน่านะคะ มีกล้วยนะคะ มีกล้วยด้วย อันนี้เป็นมะม่วงน้ำดอกไม้นะคะ ต้นนี้น้ำดอกไม้เนาะ นี่เริ่มติดดอกแล้วนะคะ ไม่รู้ผลเขาจะร่วงไหม อันนี้ขี้เหล็กค่ะ เอาไว้แกง นี่ สวนเล็กๆนะคะ ไม่ถึงงาน แต่มีอะไรกินที่หลากหลายมากนะคะ นี่ให้ดูอีกมุมนึง พี่นางจะทำที่นั่งไว้หลายๆมุมนะ ด้านหน้าด้านข้างด้านหลัง นั่งเล่นได้ทุกที่ค่ะ เดินมา <laughs> นี่นะคะ ใครพอมีที่ว่างก็ทำนะคะ ดูเป็นไอเดียค่ะ พี่นางอาจจะทำได้ไม่สมบูรณ์แบบเท่าไหร่นะคะ ก็เอาไปปรับ เอาไปปรับใช้ตามพื้นที่ในของแต่ละคนนะคะ ให้มันเข้ากับพื้นที่แล้วก็เข้ากับความชอบของตัวเองเนาะ ผักเนี่ยพี่นางเคยมีประสบการณ์แล้ว ปลูกผักตามกระแสนะคะ สวยค่ะ แต่ไม่มีคนกิน กินไม่เป็นนะคะ สรุปก็ต้องกลับมาปลูกผักที่คนในบ้านกินค่ะ อันนี้ประสบการณ์นะคะ เพราะฉะนั้นทำอะไรเลี้ยงอะไรก็เหมือนกันค่ะ ต้องทำไอ้ที่ในครอบครัวตัวเองอะค่ะ กินค่ะ อันนี้เป็นอุปกรณ์รดน้ำค่ะ บัวอันเนี้ยรดทั้งสวนนะคะ นี่ อันนี้เป็นบรรยากาศนะคะ เอามาให้ดู เผื่อใครไม่ได้ไปเที่ยวไหนนะคะ มานั่งดูคลิปพี่นางเนี่ย จะได้รู้สึกสดชื่นสบายตานะคะ แล้วก็ได้ไอเดียไปทำต่อ นี่ค่ะ อันนี้มันเป็นทางเดินทางรถนะคะ พี่นางก็จะพยายามปล่อยโล่งๆ แล้วก็ปลูกติดกับรั้วนะคะ นี่ อันนี้คือผักในตะกร้าที่พี่นางเคยทำคลิปตอนหว่านเมล็ดตอนผสมดินเนาะ ถ้าใครจำได้นะคะ ผักก็โตแล้ว แล้วก็ถอนกินเรื่อยๆนะคะ นี่ค่ะ ก็อันไหนตัดก็ปลูกใหม่ค่ะ <laughs> ก็จะวนอยู่อย่างนี้ล่ะค่ะ นี่ อันนี้พี่นางไม่เน้น อ่า การแก้ปัญหานะคะ พี่นางเน้นป้องกันก็คือ พี่นางจะผสมดิน ก็คือเอาทุกอย่างมาหมักนะคะ ผสมดินให้ดีก็เหมือนเราเตรียมอาหารที่ดีให้กับร่างกายค่ะ ถ้าร่างกายแข็งแรงเราก็จะมีภูมิคุ้มกัน ผักเหมือนกันนะคะ ถ้าเขาได้ดินดีนะคะ มันก็จะงามนะคะ แล้วก็เขาก็จะมีภูมิคุ้มกันในตัวของเขาระดับหนึ่งเนาะ ถ้ามีเรื่อง แมลงเรื่องอะไรมา เขาก็จะมีภูมิคุ้มกันระดับหนึ่ง แต่ถ้ามันเยอะสู้ไม่ไหว เราก็ต้องช่วยเขาค่ะ แต่มันก็จะมีน้อยนะคะ พี่นางก็อย่างที่บอกที่ใช้ไอ้ฉีดน้ำขี้เถ้าพวกนี้โรยขี้เถ้าบ้างน้ำขี้เถ้าบ้างนะคะ น้ำหมักบ้างนะคะ สลับสลับกันไป อันนี้บวบนะคะ ให้ดู คืออันไหนที่มีต้นไม้น่ะ พี่นางจะเนี่ยเอาพวกบวบเอาพวกไม้เครือไม้เลื้อยนี่แหละค่ะ ให้เขาขึ้นเนาะ ขี้เกียจทำหลักให้เขาขึ้น <laughs> ทำค้างให้เขาขึ้นค่ะ ก็ให้เขาขึ้นตามต้นไม้นี่แหละ ง่ายดี <laughs> ประหยัดพื้นที่ด้วยนะคะ แล้วก็ใช้ประโยชน์ให้มันทุกอย่างเลย นี่นะคะ ดาวอังคารของพี่นาง สวยไหม ร่มรื่นไหม น่าอยู่ไหมนะคะ อันนี้ก็จะเป็นมุมนั่งเล่นด้านหลัง พี่นางก็จะมองอย่างเงี้ยค่ะ อืม ก็คือเมื่อกี้ต่อเนื่องเนาะที่พี่นางบอกว่าทำสวนนะพี่นางเน้นป้องกันก็คือพยายามปรุงดินให้ดีค่ะ เพราะดินดีปลูกอะไรก็งาม แล้วก็เขาก็จะมีภูมิคุ้มกัน เราก็จะไม่ได้ดูแลเยอะนะคะ นี่ แต่ถ้ามีปัญหาเราก็แก้ไขนะคะ พี่นางจะเน้นใช้สารสกัดจากธรรมชาตินะคะ พวกน้ำหมัก พวกอะไรพวกนี้แหละ เนาะ ผักก็จะสวยงาม แต่ก็มีปัญหาค่ะ เรื่องเพลี้ยเรื่องอะไรอีกอย่างก็คือ พี่นางไม่ปลูกเกินกำลังค่ะ ปลูกเท่าที่เรามีเวลาดูแล ปลูกเท่าที่เรามีกำลังดูแล พี่นางรดน้ำเนี่ย พี่นางเห็นทุกต้น เพราะฉะนั้นต้นใหม่ ต้นไหนมีแมลงมาเจาะ ต้นไหนมีเพลี้ย พี่นางก็จะมองเห็น ก็จะแก้ไขได้ทันนะคะ มันก็จะไม่ลุกลามเนาะ อันนี้คือข้อดีของการทำอะไรที่ไม่เกิน ไม่เกินกำลัง ไม่เกินแรง ไม่เกินเวลา อย่างเงี้ยนะคะ นี่ คือเวลาเราทำอะไรที่มันพอดีกับตัวเราน่ะ มันจะไม่หนัก มันจะไม่รู้สึกว่าต้องแบก มันจะไม่รู้สึกว่าเป็นภาระ แต่มันจะรู้สึกว่ามันคือความสุข แล้วเราอยากจะเดินเข้าหามัน อยากจะเดิน เราคิดถึงมัน เราอยากมาดูแลเขา อะไรอย่างเงี้ยนะ นี่ค่ะ มันจะคนละฟีลเลยนะคะ กับที่เราต้องทำอะไรที่เยอะๆเกินกำลังตัวเองอ่ะ มันจะคนละอารมณ์ อันนั้นเรารู้สึกว่ามันคือหน้าที่ มันคือภาระ มันคือปัญหาที่เราต้องแบกต้องรับเนาะ แต่ถ้าเราทำอะไรที่มันพอดีอย่างเงี้ย มันก็จะทำให้รู้สึกสบายใจ มันก็คือโลกอีกใบที่เราอยากมาอยู่นะคะ ก็หวังว่าคลิปนี้จะส่งมอบความสุขให้กับทุกๆคนนะคะ นี่ถ้าใครไม่มีสวนก็มาดูสวนพี่นางนะคะ นี่ดูคลิปเนี่ยนะคะ จะได้สบายตาสบายใจเนาะ ก็สำหรับวันนี้นะคะ ก็สวัสดีนะคะ